สวัสดีครับพี่น้อง <laughs> วันนี้ว่างๆครับพี่น้อง เดี๋ยวจะมาต้ม คั้นยานาง น้ำสมุนไพรไว้แกงหอย <laughs> กดรับ <laughs> ไป ขยี้ใบกันดีกว่าเพื่อนๆวัยรุ่น คั้นน้ำ น้ำใส่ครับ ต้มน้ำ สมุนไพร มาขยี้ใบครับ น้องน้อง <coughs> คั้นน้ำไม่ได้ต้มง่าย เอาตรงน้ำยามันออก พี่น้อง ที่ต้ม สัก หกลิตร หกลิตรนี่ก็จะได้ สามลิตรกว่าสี่ลิตร <coughs> ต้มห้าสิบนาทีถึงหนึ่งชั่วโมง พอ <laughs> โอ้ ไม่ใช่แนว <laughs> ห้ามใส่ ห้ามใส่ <laughs> อย่าใส่ได้พี่น้อง เสร็จแล้วพี่น้อง กอง เอามากองกันเสร็จแล้ว กอง
ใบอะไรนะที่ใช้คั้น
หืม
ใบอะไรนะ
ไปกระเทยค่ะ จับ เด็กน้อยมันมูจากใบกระท่อมพี่น้อง บีบบีบคั้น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 บีบบีบน้องเอ้ย ต้มหกลิตร ได้อยู่พอสามลิตรตัวพวกนี้ <laughs> อู้พี่น้องเอ้ย ได้อยู่ดอกจัก เกือบเกือบสามลิตรพี่น้องเอ้ย ปั่นเอาความสุขคอย <laughs> แซ่บๆพี่น้องเอ้ย
ทำง่าย ไม่อ่อนไม่
ได้อยู่สองลิตรครึ่งพี่น้องเอ้ย
โอ้ยอย่าตบ
<coughs> เดี๋ยวไปกรอกไปขวดกันพี่น้อง ใครมักแบบใดก็ผสมมาด้วยพี่น้อง ส่วนผมก็รสหวานทานง่าย ใครชอบโคกแฟนตาสไปน้ำตาลผสมผงกาแฟอย่างแล้วแต่เลยใส่ยงใส่ยาอย่างก็แล้วแต่ แต่ผม สูตรลับนี่ก็มีอยู่ สุดโครยสุดโครย อ๋อ
ทำไมมันต้องมีช้อนด้วย
แหมพี่น้อง มาพี่น้องเสร็จแล้วกรอกที่ขวด ผสมโค้กหน่อยปุ๊บเนี่ยมันจะตกตะกอนเลย <coughs> น้ำโค้กให้มันตกตะกอน มันจะใสเลย ใครจะไปเข้าเราเข้ายาเข้า น้ำหวานน้ำหวานอะไรก็แล้วแต่แต่ผมกินเป็นสมุนไพรพี่น้อง ทานเป็นสมุนไพร แช่แล้วก็เก็บให้ตู้เย็นเก็บไว้ กินหลายมื้อ
ทำไมฟองมันไม่เข้าไปตรงข้างใน
เสียงเครื่องตัดหญ้าว่าที่ดังได้พี่น้องเด้อ เอาสำนี้ละ แล้วเจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับพี่น้อง